ชวนส่งท้ายเดือนแห่งความรักมาพักผ่อนทิ้งทวน ชวนครอบครัวมาฟินช่วงหยุดยาว กันที่พิมพ์ธาราบีชรีสอร์ทใกล้ทะเล เฮฮาแบบจัดเต็ม เพราะเต็มไปด้วยกิจกรรมสนุกๆมากมาย เป็นไฮไลท์ที่ถูกใจทุกเพศทุกวัยทำให้คุ้มค่าทุกช่วงเวลา มาเริ่มกันที่มุมสำหรับเด็กๆ เช่น เล่นสนุกในสระว่ายน้ำ สะอาด ปลอดภัยได้มาตรฐาน แยกสระเด็กและผู้ใหญ่ หรือจะชวนไปเกาะกองทรายที่ชายหาด เสริมสร้างจินตนาการความรู้ และต่อด้วยมุมคู่รัก พายเรือคายัก ชมบรรยากาศหาดแหลมแม่พิมพ์ สุดฟิน in love เสิร์ฟความสุขให้กันและกัน ปิดท้ายด้วยมุมสำหรับครอบครัว จัดเต็มปาร์ตี้ปิ้งย่างสังสรรค์ มีอุปกรณ์ปิ้งย่างให้เช่า เพื่อเขย่าความสนุกยามค่ำคืน ก่อนจะมานอนหลับอย่างเต็มตื่นในห้องพักหลากสไตล์ สบายกายและใจขั้นสุดได้แก่ ห้อง Superior ห้อง Deluxe ห้อง Family ห้อง Family Beach และห้อง Family Deluxe ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บรรยากาศอบอุ่น หอมกรุ่นในบรรยากาศวาเลนไทน์ สุดท้ายนี้วันแห่งความรักสามารถเป็นได้ทุกวันหากเติมคำว่าครอบครัว ดังนั้นรีบแพ็คกระเป๋ามาทัวร์อำเภอแกลงจังหวัดระยอง พักผ่อนติดทะเลหาดแหลมแม่พิมพ์ ปาร์ตี้สุดฟินกันที่พิมพ์ธาราบีชรีสอร์ท เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาสนุกกัน